จริงๆแล้วอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยมีศักยภาพมากพอที่จะไปสู่ในระดับสากลแน่นอน
มี แน่นอนครับ
ทิศทางมี
มี
เพียงแต่ต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ กล้าๆหน่อยเราเราเรากล้าในการดึงชาวหนังนอกเข้ามาในประเทศไทย แล้วเราต้องกล้าทำให้หนังไทยเนี่ยโตออกไปข้างนอกได้
อืม
แล้วก็โตให้คนไทยดูด้วยสร้างวัฒนธรรมการชมภาพยนตร์ของคนไทยให้กลับมา
อืม
ไม่จำเป็นต้องดูเฉพาะในโรงเท่านั้นนะจะดูที่ไหนก็ไม่ได้ว่าแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนังไทยมันน่าดูดูหน่อยที่ ครั้งสุดท้ายที่คุณดูหนังไทยคือเมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะนะแล้วแล้วจริงๆเราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็เคยเห็นภาพของหนังไทยที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูแต่เป็นหนังที่มีคุณภาพมากแล้วไปรับรางวัลในระดับโลก
ฉลาดแกมโกงอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับกลายเป็นเทพอันหนึ่งที่เด็กกำลังจะสอบในเมืองจีนเนี่ยเอาไปไหว้บูชา
อ่าเยอะแยะมากมาย นี่นี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อนะฮะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะใช่ไหมครับ
นะนะคะแล้วเราก็รอการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ เราไม่ได้ตำหนิฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าวิธีการในการที่จะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปเนี่ยมันมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรวันนี้ค่ะ
ไม่เลย การเลือกตั้งกำลังจะเข้ามาในไม่ช้านี้ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งนโยบายที่ผมคิดว่าควรจะได้ทักทายแล้วก็ชวนให้บรรดาพรรคการเมืองได้มาสนทนาเรื่องนี้อย่างออกรสออกชาติว่าแล้วท่านจะทำให้ภาพยนตร์ไทยแล้วก็
อ่า ที่สำคัญ
ห้า เอฟ อื่นๆของไทยเนี่ยมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงได้ยังไงฟังเขาในการตอบเราครับ
โอ้โหนี่ค่ะ <laughs> นี่ถือว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญแล้วก็แค่อาจจะต้องไปแบ่งสัดส่วนใหม่กับการให้หนังในต่างประเทศเข้ามาทำในไทยหรือการเอาหนังต่างประเทศเข้ามาฉายในไทย แบ่งสัดส่วนนั้นให้ไทยได้ถ่ายทำแล้วได้เข้าไปฉายมากขึ้นแล้วสนับสนุนกันมากขึ้นเราเชื่อว่าคนไทยสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยกันเองเช่นมวยไทยอาหารไทยหรือสิ่งต่างๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญเพียงแต่ว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยจะไปต่อได้หลายฝ่ายต้องช่วยกัน